สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บ Barone อีกแล้วค่ะทุกคน ต้นเก่าต้นเดิมนะคะ ลูกโตๆแบบนี้กันเลยนะคะ ลูกสวยมากลูกนี้ ลูกโตๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกเดียวคืออิ่มนะคะ ลูกโตมาก สดๆจากต้นกันเลยค่ะ นี่ค่ะ โตมากๆ เต็มกำมืออีกแล้วนะคะ Barone ต้นนี้นะคะ คือลูกโตมากๆเลยนะคะ เต็มกำมือแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกต้นหนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็น LDA นะคะ LDA ก็จะลูกประมาณนี้นะคะ ลูกโตเหมือนกันนะคะ สดๆจากต้นกันเลยนะคะ ลูกนี้ LDA ค่ะ ลูกโตก็คือบารอนเน่นะคะ ส่วนลูกเล็กก็คือ LDA นะคะ หลายๆท่านนะคะก็คอมเมนต์บอกนะคะว่า Barone กับ LDA นะคะเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ ที่สังเกตนะคะ Barone ก็ลูกจะโต โตกว่าทุกลูกที่เก็บนะคะ แล้วก็ส่วน LDA ก็จะลูกเล็กกว่า Barone นะคะ พูดถึงรสชาติของ Barone นะคะ รสชาติจะหวาน หวานจัด หวานฉ่ำมากๆนะคะ ส่วน LDA นะคะก็จะหวานระดับหนึ่ง แต่ความหวานของ LDA ไม่เท่ากับบารอนเน่นะคะ Barone จะหวาน หวานหนึบ หวานหนึบ หวานชื่นใจนะคะ หวานมากๆนะคะ ขนาดลูกก็จะแตกต่างกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ Barone กับ LDA ที่สวนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเทียบสีผิวและลักษณะรูปร่างนะคะ รูปร่างก็เหมือนกันเลยค่ะ เป็นรูปหยดน้ำ สีผิวก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ขนาด LDA จะขนาดเล็กกว่า Barone ขนาดโตกว่า นี่ค่ะ รสชาติก็จะแตกต่างกันก็คือ Barone จะหวานฉ่ำกว่า LDA ก็จะหวาน หวานเหมือนกันแต่หวาน ความหวานไม่เท่ากับ Barone นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับมะเดื่อ Barone แล้วก็ LDA ค่ะ สวัสดีค่ะ